เอาละ ย้ายไปที่เรื่องอีเหมนบ้าง อีเหมน บ้าบอคอแตกตั้งแต่ผู้นำยันประชาชนบางกลุ่มไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ผู้นำนี่หลักๆนำโดยอีอังเคิลฮุนเซนเลย เพี้ยนมาก แล้วมันก็จะมีประชาชนเพี้ยนๆกลุ่มหนึ่ง ที่ก็มามีปฏิบัติการต้องพูดตรงไปตรงมาว่ากวนส้นตีนอยู่แถวชายแดนไทยเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเรื่องใหญ่ก่อน เรื่องใหญ่ก็คือ มันมีข่าวว่านิทานพื้นบ้านก็ดีบทละครก็ดี ที่เป็นงานวรรณกรรมวรรณคดีของไทย ถูกอีเหมน สวมรอยจะขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกครับ กรณีโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าประเทศกัมพูชา ได้นำวรรณกรรมไทยขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโก ในรายการมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เสนอไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือ สิบเจ็ด ปีมาแล้วโดยไม่มีใครคัดค้านปล่อยให้เกิดการขอขึ้นทะเบียนจนสำเร็จ วรรณกรรมที่ถูกกล่าวถึงมีทั้งไกรทอง ซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้านและต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนำมาพระราชนิพนธ์เป็นบทละคร จันทโครบ พระเวสสันดร อิเหนา รามเกียรติ์ พระสุทนมโนรา เหล่านี้เป็นต้น ล่าสุด สิบสี่ กรกฎาคมนายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรม บอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมขอเรียนว่าได้รับทราบข้อมูลดังกล่าวแล้ว และได้มอบหมายให้อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมประสานความร่วมมือกับกรมศิลปากรกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวแล้ว เนื่องจากกระบวนการพิจารณาตรวจสอบเรื่องดังกล่าวจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการพิจารณาตรวจสอบกลั่นกรองข้อมูลอย่างถี่ถ้วนและรอบคอบ กระทรวงวัฒนธรรมยืนยันว่าถ้าได้รับข้อมูลที่ชัดเจนและครบถ้วนแล้วจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบในโอกาสต่อไป อืมคงยึดคติช้าๆได้พระเล่มงาม <laughs> ตอนนี้พระคงกองเท่าภูเขาเหลากาแล้วล่ะครับกระทรวงวัฒนธรรมครับ คือเขมรมันมีความหน้าด้านของมันประการหนึ่งคือมันเคลมได้หมด มันก๊อปปี้ได้หมดมันขโมยได้ง่ายๆ นี่ตอนนี้มีละครออกอากาศอยู่นะชื่อเปรี้ยอภัยมณี <laughs> พระอภัยมณีนางยักษ์ยืนดมตุ้มอยู่เหมือนที่ปึกเตียนเลย ก๊อปคือก๊อปหน้าด้าน แต่ว่างานศิลปะงานวรรณกรรมมันแบ่งปันกันได้แต่มึงอย่าเคลม มึงชื่อ แคมโบเดียแคมคือแคมอย่าเคลม อย่าหน้าด้านอย่าหน้าตึง แล้วเมื่อมันหน้าด้าน ประเทศไทยก็ต้องกล้าแกร่งที่จะคัดค้านให้ทันท่วงทีด้วย ต่อให้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมโง่ดักดานปานใดก็ช่างแม่งมัน มีควายเป็นรัฐมนตรีก็ดีเหมือนกันได้รักษาพันธุ์กระบือเอาไว้ แต่ข้าราชการประจำ กรมต่างๆต้องไม่ชักช้าต้องทันเหตุทันการ รัฐมนตรีมาแล้วก็ไปเดี๋ยวโง่เดี๋ยวฉลาดเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยววัวควายช่างแม่งมันถือว่าปล่อยโคกระบือทำบุญ แต่เราซึ่งเป็นข้าราชการประจำเป็นอธิบดีเป็นหัวหน้าส่วนงานเป็นปลัดจะดักดานและโง่ง่วงตามรัฐมนตรีไม่ได้ เราต้องกระฉับกระเฉงปกป้องสมบัติชาติ ที่เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมวรรณกรรมโบราณสถานโบราณวัตถุซึ่งอยู่ในความดูแลของกรมของเรากระทรวงของเรา เนี่ยตั้งแต่ชุดไทยละ จนมาถึงวรรณกรรมไทย ปราสงปราสาทช่วยกันดูแลครับประชาชนเป็นกำลังใจให้ท่าน